สวัสดีค่ะ นีน่าเองนะคะ นีน่าจาก Nina BeautyWorld ค่ะ วันนี้นะคะมาเจอกับนีน่าทาง ATH Channel ทาง YouTube อีกครั้งนะคะ วันนี้เนี่ยนีน่ามาพร้อมกับลุคฝั่งนี้นะคะ เหมือนการไถผมเลย แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะ เป็นการม้วนลอนนะคะ ให้ผมดูพองดูเยอะมากยิ่งขึ้นนะคะ รับรองว่าทำไม่ยากอย่างที่คิดไปชมกันเลยค่ะ ก่อนที่นีน่าจะเริ่มทำผมนะคะ นีน่าก็ได้สระผมแล้วก็บำรุงผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ตัวที่น่าจะใช้นะคะ เป็นตัวนี้ค่ะ เป็น TRESemme Platinum Strength นะคะ ทั้งสองตัวนี้เนี่ยก็สามารถช่วยให้ผมอย่างเงี้ยเนี่ยมีความแข็งแรงนะคะ แล้วก็ขั้นตอนแรกนะคะ นีน่าจะเริ่มแสกผมก่อนค่ะ เพราะว่าผมนีน่าเนี่ยเป็นคนผมแสกกลางเนาะ เราจะแสกข้างนะคะ อันนี้แล้วแต่เลยว่าเราอยากแสกข้างไหนนะคะ วันนี้น่าจะแสกข้างขวาของเนี่ยเองนะคะพอแบ่งข้างหน้าเสร็จนะคะ แบ่งข้างหลังด้วยเช่นเดียวกัน ลงไปเลย ประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นใช้กิ๊บ สีเขียวให้แน่นหนา เพราะว่าเราไม่อยากจะให้เวลาเราบิดผมฝั่งนี้ ฝั่งนี้มันเข้าไปรวมด้วยมันก็จะไม่สวยงามนะคะ ส่วนฝั่งนี้นะคะเนี่ยก็จะซอยออกเป็นช่อเล็กๆอีกนะคะ อีกสี่ช่อด้วยกันค่ะ พยายามแบ่งให้ตรงนะคะ เพราะว่าเวลาเราบิดผมแล้วเนี่ยเราจะเห็นแสกของเราค่อนข้างชัดเจนนะคะ หนีบไว้ก่อน ส่วนที่เหลือเนี่ย ตึ๊บ หนีบเอาไว้ เรามาเริ่มที่ช่อแรกกันเลยนะคะ นีน่าจะใช้วิธีการบิดนะ สมมติถ้าใครชอบใช้การถักเปียก็สามารถทำได้เหมือนกันค่ะ แต่ว่าวิธีการบิดเนี่ยจะง่ายกว่า แล้วก็จะทำให้เส้นแสกของเราเนี่ยชัดเจนมากกว่านะคะ เนี่ยจะหยิบผมปอยแรกปอยเล็กๆมานะคะ แล้วก็บิด แล้วก็หยิบอันที่สองมา มารวมกันนะคะ แล้วก็บิดต่อไป พยายามบิดให้แน่นๆนะคะ ให้เราเห็นแสกของผมเนี่ยชัดเจนมากที่สุด แล้วก็พยายามบิดไปจนถึงข้างหลังนะคะ หลังจากนั้นใช้กิ๊บดำค่ะ กิ๊บให้มันอยู่กับที่ ให้แน่นๆเลย โอเค พอเสร็จช่อแรกนะคะ เราก็จะทำต่อเลยค่ะที่ช่อสองนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ นี่นะก็จะใช้ปลายของหวีนะคะ แบ่งช่อค่ะ พยายามแบ่งให้ตรงมากที่สุดนะ อย่างที่น่าบอกว่าเราอยากให้เห็นแบบค่อนข้างเห็นหนังหัวเราเป็นแสกชัดเจนพอสมควรนะคะ จับช่อหนึ่งออกมานะคะ บิด ช่อต่อไปมารวม แล้วก็บิดต่อ บิดให้แน่นๆนะคะ แล้วก็ใช้กิ๊บดำ โอเคค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ สำหรับช่อสุดท้ายนะคะ คราวนี้เราจะมาจัดการกับฝั่งนี้กันบ้างค่ะ ปึ๊บ ฝั่งนี้นะคะ นีน่าจะม้วน curl นะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปม้วนกันนะคะ เนี่ยต้องปกป้องเส้นผมนีน่าจากความร้อนก่อนนิดนึงนะคะ ที่น่าจะใช้ค่ะ คือตัวนี้เลยค่ะ เป็น TRESemme Heat Tamer Protective Spray นะคะ เจ้าตัวนี้ก็จะปกป้องเส้นผมนีน่าจากความร้อนได้เลยค่ะ ฉีดเลย เน้นที่ปลายผมเป็นหลักนะคะ เพราะว่าปลายผมเราจะแห้งมากกว่าส่วนอื่น อันนี้ก็จะใช้นิ้วของนีน่าเนี่ยค่อยๆ กระจายนะคะตัวสเปรย์ แล้วหลังจากนั้นนะคะนีน่าจะใช้เจ้าตัวมูสค่ะ เจ้าตัวนี้เป็น Toni and Guy Volume Plumping Mousse นะคะ ตัวนี้จะทำให้ curl ของนีน่าที่ม้วนในขั้นตอนต่อไปเนี่ยอยู่ได้ยาวนานมากยิ่งขึ้น แล้วก็เป็น curl ที่สวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ ลงฝ่ามือ บีบใส่มือนะคะ แล้วก็ทำการ warm แล้วก็ขยำเข้าไปที่เส้นผมของเราเลยค่ะ สาวๆที่มีผมแบบเรียบตรงลื่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าใส่มูสเนี่ยก็จะช่วยให้ผมเราอยู่ทรงมากยิ่งขึ้นเนาะ เพราะว่ามีหลายคนถามนีน่ามาเยอะเหมือนกันว่าจะม้วนผมยังไงให้อยู่ได้นานมากยิ่งขึ้นนะคะ เคล็ดลับอยู่ตรงนี้ค่ะ โอเค เสร็จปุ๊บนะคะ นีน่าก็จะใช้แกนม้วนผมนะคะ ขนาดใหญ่ที่สุดนะคะ อันนี้มาม้วนผมของเราเลยค่ะ พยายามม้วนให้มันลอนแบบค่อนข้างใหญ่นะคะ เพราะว่าอันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมายีทีหลังนะคะ เนี่ยจะเห็นว่าที่หลุดออกมาเนี่ยก็เป็น curl สวยงามนะคะ ถึงแม้ว่าเนี่ยทิ้งไว้ไม่ไม่นานมากเท่าไหร่ อ่าพอได้สักพักหนึ่งนะคะ เราก็จะค่อยๆปล่อยออกมา ก็จะได้ลอนไม่ต้องแบบว่า tight มากนะคะ จะเป็นลอนคลายๆนิดนึงนะคะ ช่อสุดท้ายนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จัดทรงผมอีกนิดนึงจะสังเกตว่าลอนนี้น่าอยู่ได้แบบว่าดีมากๆนะคะ แล้วก็เป็นลอนที่ดูมี volume นะ เพราะเมื่อกี้เราใส่มูสถูกปะถ้าใครอยากให้มี volume เพิ่มขึ้นนะคะ เราสามารถ ยีผมนะคะ ให้มันแบบฟูมากยิ่งขึ้น เวลาเราจัดเนี่ยมันก็จะได้ดูพอง ตรงนี้ด้วย ตรงแบบพวกลอนต่างๆนะคะ เราสามารถยีขึ้นไป โอเคค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับทรงผมของนีน่าในวันนี้ค่ะ เป็นทรงผมสุดเปรี้ยวนะคะ เฉี่ยวมากๆเลยนะคะ ฝั่งนี้เนี่ยก็จะเป็นการบิดเกลียวนะคะ ให้เห็นหนังหัวดูเปรี้ยวนะคะ ส่วนฝั่งนี้เนี่ยเราก็จะม้วน curl ผมให้เป็นลอนเยอะๆ ใหญ่ๆ พองๆ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าใครไม่อยากพลาดนะคะ ดูทรงผมสวยๆ จากนีน่านะคะ ก็อย่าลืม subscribe นะคะ ทางช่อง ATH Channel ทาง YouTube ได้เลยค่ะ วันนี้นีน่าไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ